พาไปอาจแต่ปลาสองสามโลไง
อุ้ยโดน
โดน
ก็บอกแล้วไงก็บอกแล้วไงอ่าสีเหลืองลายเสือนะ
โอ้โหตีไปติดเชือกผมไม่เอาด้วยหรอก
ไป
ก็บอกตีไปก่อน
หาเรื่องนั่นน่ะหาเรื่องนั่นน่ะ
ไปนู่นฝั่งนู้นเลย
ก็นั่นแหละไปเอาเชือกเชือกมันมี
ผมมองผมมองไม่เห็นเลยว่าเกี่ยวผักตบเหรอ ตี
เฉียดหักตัวอยู่สองเซนเกือบถึง
ผมผมก็ต้องเอาสองมิลเนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวได้ร้องมันจะได้สาย
สายผมได้อยู่ร้อยห้าสิบ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสอง นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยติดนั่น
นี่ผมจะขายเตลล่าเบอร์สองพันใช่ไหม ไม่แพง
ผมเอา
ตี ไม่แพงนี่คือเท่าไหร่
ไม่แพง
ซีสองพัน
อ่า
สี่ตับบุญลึกเนาะ
ผมก็ซีสองพันเนี่ยแต่ผมสองพันสิบ ของน้ำสองพันยี่สิบสองใช่ไหม ลูกเปิดเริ่มดังแล้วแต่แกเริ่มคดแล้วเด็
พูดสักไม่อยากซื้อแล้วตอนนี้
ของผมน่ะกิฟทุกตัว
อาจอาจจะไม่พาไปอาจแต่ปลาสองสามโลไง
อุ้ยโดน
โดน
ก็บอกแล้วไงก็บอกแล้วไง ไม่อยากคุย
ปลาป๊อกว่ะ
ก็บอกแล้วไง
ไม่เอาเป็นผมผมสะบัดหลุดแล้วเนี่ย
อุ้ยหลุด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 
เออสะบัดให้หลุดแล้ว
เอ้าหลุดจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไงจริงๆ
อย่าเพิ่งไปไอ้ทิศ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นผมสะบัดหลุดผมไม่ลงไปเก็บหรอกเหนื่อย
ผมก็เข้าทีมนั้นรู้งี้
รู้งี้
ที่ไม่ เกณฑ์
ผมไม่กล้าถ่ายรูปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โหพอคุณเอ้ย โถพอคุณเอ้ยพอคุณรู้ช่อง
แขนก็เลื่อน
รู้งี้
ให้ผมมีที่ยืนบ้างเถอะ
โอ้ขอบคุณมาก
ครับนะหลังรถหลังรถ
รอตายแล้ว
นี่นะครับปลาช่อนตัวแรกของเรา ด้วยเหยื่อ ด้วยเหยื่ออ่าลองส่งคอมมิชชั่นฮะตรงงานหวานเจี๊ยบเนี่ยฮะ อ่าสีเหลืองลายเสือนะ นี่นะ อ่า